จบไวเหมือนเดิม เสือดาว กำปั้นไทยแพ้น็อกยก 2 ศึกชิงแชมป์ WBO ที่ญี่ปุ่น คลิปการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์องค์กรมโลก WBO เอเชียแปซิฟิกรุ่นไลท์เวทที่โคราคุเอนฮอลล์ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 โดยเป็นการเจอกันของชูอสึกิแชมป์ชาวญี่ปุ่นเจ้าของสถิติชนะ 16 แพ้ 1 ครั้งกับเสือดาวสิงห์วังชาผู้ท้าชิงชาวไทยเจ้าของสถิติชนะ 19 ไฟแพ้เพียงแค่ครั้งเดียว เปิดฉากยกแรกกำปั้นเจ้าถิ่นเดินลุยใส่ทันทีแต่ทางด้านเสือดาวก็ไม่มีกลัวออกหมัดสวนแลกตลอดอย่างไรก็ตามในช่วงปลายยกนักชกชาวไทยมาพลาดโดนหมัดขวาเข้าเต็มขมับหงายท้องลงไปให้กรรมการนับถึง 8 ก่อนลุกมาสู้ต่อได้ ยก 2 เสือดาวออกมาเดินบุกคืนมีหมัดแยบซ้ายนำและคอยปล่อยขวาตรงหวังเล่นงานแต่ในช่วงนาทีสุดท้ายเจ้าตัวมาพลาดโดนหมัดขวาของชูอสึกิเข้าเต็มกรามหล่นลงไปกองก่อนกรรมการตัดสินใจยุติการชกทำให้แพ้น็อกไปเพียงแค่ยกที่ 2สำหรับเสือดาวศิษย์ทรายทองหรือวีระมีคำนักชกชาวไทยวัย 28 ปีเสียสถิติแพ้เป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตหลังก่อนหน้านี้เคยได้ชิงแชมป์องค์กรมวยนานาชาติ อีโบ รุ่นเฟเธอร์เวทกับดายานกอนซาเลสกำปั้นชาวคิวบาก่อนแพ้น็อกยกแรกเมื่อปี 2024